ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มาอีกรอบครับผม วันนี้มาเอาฟางอีกรอบหนึ่งครับผม ครับ ตอนนี้กำลังพากันขนฟางมาครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มครับผม ครับ แถวนี้มันเปียกน้ำครับผม ก็เลยต้องพากันไปเอาที่นู่นครับผม นู่นน่ะ สุดนู่นเลยครับ พากันไปเอาครับนั่น ครับ ตอนนี้ก็กำลังพากันขนฟางไปครับผม ตอนนี้ก็พากันเกี่ยวข้าวใกล้จะเสร็จหมดแล้วครับผม ฝั่งนู้นก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนู้น ฝั่งทางติดป่าอ้อยฝั่งนู้นก็เสร็จหมดแล้วครับผม เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ตรงนี้ครับผม เหลือแต่ตรงนี้ประมาณสองเจ้าครับผม ตรงนี้ ประมาณสองเจ้า แต่ที่เหลือไม่ใช่อะไรครับผม กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับผม กำลังเกี่ยวข้าวมาจากฝั่งนู้นครับผม รถอยู่ฝั่งนู้นอยู่ครับผม เดี๋ยวเขาก็จะเกี่ยวข้าวอะไรมาจากฝั่งนู้นมาเรื่อยๆครับผม อาจจะถึงตรงที่ยืนถ่ายคลิปประมาณเย็นๆครับผม ถ้ารถไม่ขัดข้องอะไรก็คงจะเสร็จเร็วครับผม เพราะว่าข้าวยืนครับผม เพราะว่าข้าวยืนอยู่อย่างสวยงามครับผม ยังไม่นอนกับพื้นครับผม ดูครับบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศช่วงบ่ายครับผม วันนี้ก็เลยมาเก็บบรรยากาศ คนแบกฟางให้ดูกันครับผม ก็เลยได้โอกาสเห็นรถมาเกี่ยวข้าวก็เลยเก็บบรรยากาศพร้อมๆ กัน เอามาให้ชมกันครับผม ครับผม เจ้าของฝั่งนู้นรถก็จะเกี่ยวอยู่ฝั่งนู้นครับผม รถจะเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นแวบๆ อยู่แถวนั้นแหละ ใกล้จะเสร็จฝั่งนู้นแล้ว เขาคงอาจจะมาทางนี้ครับผม ครับ ตอนนี้ก็รถกำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ รถคันนี้ก็มาตั้งแต่เช้าครับผม นี่ มาตั้งแต่เช้าครับ แต่ก็เกี่ยวเจ้านั้นยังไม่เสร็จครับผม แต่ก็ต้องเกี่ยวไปเรื่อยๆ ครับผม เหลืออีก ถ้าจะเสร็จฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็อาจจะช่วงบ่ายหรือค่ำๆ หน่อยอาจจะเสร็จครับผม แต่เจ้าของฝั่งนี้นะ ตรงนี้ก็เพิ่งมาครับผม รถเพิ่งมาเมื่อกี้ครับผม รถเพิ่งมาเมื่อกี้ยังไม่ถึง 30 นาทีมั้ง เพิ่งลงเกี่ยวครับผม แต่ก็จะเกี่ยวมาจากฝั่งนู้นครับผม รถจะเกี่ยวมาจากฝั่งนู้นแหละ ครับผม แถวบริเวณนี้ก็เกี่ยวเสร็จหมดแล้วนะครับ เกี่ยวเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่ฝั่งข้างนู้นทางเดียวครับผม ตอนนี้รถกำลังมาเกี่ยวข้าวฝั่งนู้นอยู่ครับผม วันนี้ก็คงจะเสร็จหมดนะครับ ดูบรรยากาศครับผม ดีนะที่ข้าวยืนครับผม อาจจะเกี่ยวได้เร็วหน่อยครับผม ปอរួយไงแน่ แน่ ក្រាស់មិនជាទេ ពីមកខារ៉ា อ๋อ อ๋อ ราวๆ នោះហើយមើលទៅ តែល្អទៅឆ្នាំនេះណោះ មើលតានេះបានហើយ បានបែបដេរកើតយ៉ាងបាវធំណា បាន 60 បាន 65 ហើយ តែវាក៏ស្នាមជាងឆ្នាំមុនហើយបាទ <laughs> យ៉ាប់គ្រឿនហើយ យកទៅទូឲ្យគោ តែចាំមើលវាសើមណា ក៏เลยកាយ ឲ្យកាយយកតែជួងលឺលឺ មែន ครับ รถเกี่ยวข้าวจะอยู่ฝั่งโน้นครับผม ตอนนี้กำลังเอาข้าวไปใส่รถอยู่ครับผม